เพื่อนสหธรรมิก ภิกษุภิกษุณี ทั้งหลาย และขอเจริญในธรรม ต่อสาธุชนคนดีทั้งหลาย ชาวบ้านห้วยไร่ก็ดี โป่งสาก็ดี แม้แต่ อุบาสกอุบาสิกาที่เดินตาม หลวงพ่อดีในการทำภารกิจต่างๆที่ เป็นแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชของเราได้สร้างวีรกรรมได้ทำภารกิจไว้มากมายก่ายกอง สี่พัน กว่าโครงการที่พระองค์ได้ทำไว้ วันนี้เป็นวันที่พวกเราจะน้อมระลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่พวกเราจะสืบทอดเจตนารมณ์ โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินของเราพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวของเราพวกเรานั้น ท่านทรงมีเมตตา อยากให้กิจกรรมเหล่านี้สืบทอดไปในอนาคตซึ่ง เป็นบทบาทของพวกเราเองที่พวกเราต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพวกเราของพระองค์ท่าน เป็นจิตใต้สำนึกของพวกเรา ที่พวกเราจะประกาศจุดยืนของพวกเรา ที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของพวกเรา ให้บรรลุเป้าหมายเพื่อประเทศชาติของพวกเรา จะได้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนี้พวกเราจะพึ่งใครไม่ได้แล้ว พวกเราต้องพึ่งกันเอง ด้วยจิตตรงนี้แหละ วาระตรงนี้แหละซึ่งตอนนี้เราขาดที่พึ่งกัน พ่อของเราเสด็จ เข้าสู่สวรรคาลัยแล้วพระองค์ไปดีแล้วไปอยู่เบื้องบนเพื่อคุ้มครองพวกเรา ตอนนี้พวกเรามีหน้าที่ ที่จะรักษาพื้นแผ่นดินของพวกเรา วันนี้ ขอให้พวกเราได้ระลึกนึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ด้วยเจตนาดีอย่างนี้ก็มีญาติโยมทั้งหลายที่สนับสนุนในการทำหน้าที่ก็มีของลงรางเหล่านี้มามอบให้กับพวกเราเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้พวกเราต่อสู้กับชีวิต ต่อสู้กับความยากลำบาก ซึ่งทุกอย่าง มันต้องผลักดันจากจิตของพวกเราเองแม้แต่ลูกทั้งหลาย ที่ได้รับทุนการศึกษาเล็กน้อยแต่นี่ก็คือจุดหนึ่งที่พวกเราจะกระตุ้นให้พวกเรา ได้สร้างตัวเองขึ้นมาต่อสู้กับชีวิต ฝ่าฟันอุปสรรคทุกราง ให้สู่ความเป็นเลิศเราต้องการให้ประเทศไทยของเราเป็นศูนย์กลางของสันติภาพโลกเราต้องการให้ประเทศไทยของเราเป็นผู้นำโลก เพราะฉะนั้นพวกเราคนหนึ่ง ที่จะยืนหยัด และเป็นผู้นำโลกต่อไป โดยเฉพาะบ้านห้วยไร่นั้น เป็นภูมิทัศน์ ที่สวยงามสิ่งแวดล้อมสวยงาม ทุกคนเข้ามานี่ก็ล้วนแต่ประทับใจ ประทับใจอะไรประทับใจในปฏิปทาหรือว่ากิจกรรมที่พวกเราทำร่วมกันคือ การ สามัคคีในการทำกิจกรรมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรกร ที่พวกเราปลูกข้าวร่วมกัน เกี่ยวข้าวร่วมกันทำถั่วร่วมกัน ทำกิจกรรมการเกษตรทั้งหลายนั้น น่าประทับใจตรงที่พวกเราลงแขกช่วยกันเอาแรงกันได้นี่คือการเสียสละของพวกเราเองตรงนี้แหละมันเป็นจุดกระตุ้นให้หลวงพ่อดี มีความ คิด แล้วก็ พยายามที่จะกระตุ้นให้ทั่วโลกหรือว่าประเทศไทยของเราทำแบบอย่างตามอย่างของพวกเรา ให้พวกเราสามัคคีกันอย่างเมื่อวานนี้เรามาช่วยเทถนนหนทางนี่คือจิตอาสาในการพัฒนานะแล้วก็ทำฝ่ายตรงนี้แหละเป็นจุดยืนของความสามัคคีเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันมหามงคล เป็นวันที่ ระลึกนึกถึงอยู่ที่ใต้สำนึกของพวกเราให้นึกถึงวันนี้ให้ดีนะ วันนี้ขณะนี้และเวลานี้น่าจะเป็นโอกาสดีที่สุดแล้วที่พวกเราจะได้ดำเนินกิจกรรมของพวกเราให้บรรลุเป้าหมายของพวกเรานะก็ขอถือโอกาสนะ เปิด เวทีหรือเปิดกิจกรรมที่จะทำต่อเนื่องต่อไปในกิจกรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้จัดเอาไว้ พวกเราก็จะได้ ทำเดินกิจการต่อไปขอให้พวกเราที่ร่วมกัน ให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ นะมีแต่ความรุ่งเรือง ความยากจนข้นแค้นทั้งหลายก็จะได้เกิดขึ้นพวกเราขอให้พวกเรารับพรแล้วก็ ทำกิจกรรมต่อไปขอเปิดโอกาสขอเปิด เวที ณ วันนี้นะ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมเจ้าทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์เจ้าทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งคุณงามความดีทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายได้สะสมอบรมมาแล้วตั้งแต่ในอดีต